สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราอยู่กับไก่เอ่ยไก่อื่นกันนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่น อะไรกันดีนะครับ อ๋อผมรู้แล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่น เอ่อ อ๋อ Hungry Shark Hungry Shark World นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ
อืม
ก็
อ่า
บริษัทยูฟันผมพูดได้เลยบริษัทอีซี่เน็ตเวิร์ก
อืม
ล็อกประตูเลยนะ
เครือข้าวสารบริษัทแชร์น้ำมันตะเกียงหอมระเหย ดี ซี เอส แอล ผมพูดได้เลยผมรับผิดชอบหมดแล้วมีการข่มขู่ผมแบบนี้ทุกทุกเคส
ผม
ฮ่าฮ่าผมเป็นจริงอ่ะ
พูดนะไม่ไม่ไม่เขาคือเขาคือเขาคือ
หมายถึงว่าเคสที่ผมยกตัวอย่างก็ข่มขู่ผมเอาจดหมายไปส่งให้
อืม
ที่ห้อง
ล็อกประตูบ้านนะฮะ
ข่มขู่ผมให้ไปแจ้งความให้ไปทำนู่นทำนี่ผมไม่ศาล
ผมถามพ่อผมอยู่ผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ
ไม่ได้สักรายหนึ่ง
ที่ผมถามท่านอย่างนี้ผมไม่ได้หมายถึงคนผมหมายถึงผี
นะ
ผมหมายถึงผีมีวิญญาณที่แบบเออสัมภเวสีหรือเทวดานางฟ้าเอ่อหรือเจ้าที่เจ้าทาง
หาซื้ออะไรก่อน โอเคแค่นี้แหละครับไปไปเล่นกัน
เรียกว่าอยู่ใน
วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ
เอ่อสคบเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงคนนะผมหมายถึงผีจริงๆ
ไอเล่นอะไรไม่รู้นะผมไม่รู้จัก
คือวิญญาณจริงๆ
ครับ
ท่านคิดว่ายังไง
ถ้าหมายถึงผีวิญญาณเนี่ยถ้ามีมันก็ทำอะไรผมไม่ได้
อ่าก็อาจจะมีอาจจะมีหรือไม่มีไม่น่ามี
ถ้าถ้าถ้าคุณหนุ่มเจตนาหมายถึงผีเนี่ยมีแต่ทำอะไรผมไม่ได้แต่ถ้าคุณหนุ่มเจตนาหมายถึงคนเนี่ย
โอ้วัดตีฮี
ผมก็ไม่กลัวเพราะไม่มีอยู่แล้ว
ไม่หรอก ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านหรอกผมแค่จะเปิดคลิปคลิปนี้ท่านฟัง
อ่า อ่าได้ได้ได้
ผมบอกงี้นะคลิปนี้ผมยืนยันว่าที่ไหนก็ไม่มี
ครับ
มีที่นี่แหละ
ได้
นะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเป็นเสียงของบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของใคร
ครับ
ผมบอกงี้ก่อนนะยืนยันว่าไม่เป็นเสียงของใครนะครับเดี๋ยวเปิดเป็นเสียงคนนี้ยืนยันเสียงของใครนะ
กินหมดไม่สนลูกใคร
ไปฟังคลิปนี้ดูหน่อยครับอ่ะ
อ่ะ โอ้ย
ตอนมีปัญหามีเรื่องมีใครมาทิ่มแทงเราอะไรเนี่ยล่าสุดตอนนั้นเห็นมาบอกเลย
สืบ เอ๊ะ
นะบอลบอกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่าย สวแน่ๆมันก็มีข่าวมาถึงพี่นะเออว่ามีคนไปทำ นะเราก็ส่งเรื่องจริงที่สคบ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สคบเขาเชิญไปให้
ผมเกลียดสะอึก
ข้อมูลข้อเท็จจริง ผมไปเหมือนกันนะผมไปถึงสคบมีทั้งเสียงไทยเทวดาอารักษ์เนี่ยที่
เออ ผมจะเล่นเกมนี้เป็นเวลา
เทพเทวดาอะไรที่อยู่
ห้านาทีนะฮะ
ดูแลสคบอยู่ ผมทำบุญมาให้ขอให้
แล้วผมดูก่อนว่าผมได้อัดไหม
ราบรื่นเปลี่ยนผ่าน
อู้อัดแล้ว ไม่ถึงสี่นาทีแล้ว
ผมแค่อยากจะรู้ครับว่าสคบมีเทวดาไหมฮะเวลาไปแล้วต้องต้องเอา ไปเอาบุญไปฝากที่สคบผมผมเลยเรียนถามท่านแบบนี้คลิปนี้ไม่มีที่ไหนนะผมบอกเลยแต่ผมไม่บอกนะว่าผมไม่รู้เป็นเสียงใครนะ
นะ
แต่มันมีที่นี่แหละอ่ะผมเลยถามท่านผมถามท่านเอง
ครับครับ
ท่านมองในเรื่องนี้
ส่วนเครื่องนี้มันตัวที่เกือบจะเก่งที่สุดในเกมเพราะว่ามันกิน
มอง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 ยากเพราะเพราะจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยเขาเขาไม่รู้หมายถึงใครด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามาสคบแล้วใครจะดูแลท่านไม่ไม่รู้เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยบริษัท
หมึกทะเลที่ มัน เอ่อแมงกะพรุน ที่ทุกตัวกินไม่ได้ยกเว้นตัวนี้นะฮะ
เองเนี่ยคุณพอเนี่ยก็ไม่รู้จักผมเป็นการส่วนตัวไม่รู้จัก
ครับ
รู้จักผ่านสื่อ
ที่เขา
แค่นั้นเอง
อืม
กินได้อาจจะเป็นเพราะมันเป็นสารพิษก็ได้
แล้วที่พูดเนี่ย น้องในกองผมที่รับผิดชอบสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ย
เพราะว่า
ก็เป็นน้องๆในกองก็ไม่รู้จักเขาอีก
ตัวมันก็เป็นสารพิษ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะส่งทนายมาผู้รับมอบอำนาจมาในการมาให้ถ้อยคำมาชี้แจงข้อเท็จจริงตามที่เรามีหนังสือ
ครับ
ให้เขาชี้แจง
ยิงหมดยิงหมด
คุณพอไม่เคยได้มา
อันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณพอนะ
อ่าไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ไงไม่รู้เสียงใคร
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณพอนะ
ผมไม่รู้เสียงใครไงเนี่ยไม่รู้ไม่รู้
เออ เดี๋ยวท่านจะไปพูดคุณพอเดี๋ยวเขาฟ้องท่านนะ
ไม่เป็นไรฮะ
อันนี้คือผมก็บอกไม่รู้เสียงใครนะ
ผมบอกคุณพอไม่ไม่เคยได้มาแต่ว่าไม่ใช่เขาไงครับ
เออ อืมอืมอืม
ไม่มีครับไม่มีจริงๆเขาหมายถึงใครไม่รู้เนี่ย
นะครับก็ แต่มันมีแหล่งข่าวบางแหล่งเขาบอกบางทีมัน
บอกบอกชื่อเลยจะได้จะได้จะได้ดำเนินการ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกข้างหลัง
โอเค
มันมีแหล่งข่าวเลยบางทีบอกว่า มันมีแบรนด์เนมเนี่ยเข้าไป บ่อยๆไปถวายเจ้าที่
โอ้โห บอกชื่อแล้วคุณหนุ่มครับ
นะ
ครับ
อืม อันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาสคบนะผมบอกเดี๋ยวสคบจะมาโกรธผม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ว่าอะไรวะ
ครับ
ฝากไอโอไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสคบ
ไม่เป็นไรฮะคนคนรู้จักสคบเพราะเพราะรายการ
โอเค
คนไปเยอะแล้ว
คือคืออย่างนี้คือที่ผมผมพูดหรือผมเปิดไปเนี่ยนะก็ก็มันมีเป็นประเด็นแบบนี้ก็ผมก็ ก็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 ต้องเปิดนะว่ามันเป็นแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเสียงใครนะครับมันมีเรื่องอะไรแบบนี้คุณอ้อทำไมคุณอ้อทำมืออย่างนี้เมื่อกี้
เปล่าค่ะไม่ คือพี่เขาบอกว่าตัวพี่เขาอ่ะคือก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วไม่มีเรื่องพวกนี้แต่ว่า
กินกินกิน
ก็การันตีไม่ได้ว่าในสคบจะมีปีศาจเทวดาหรือเปล่า ซึ่งคนไทยทั้งประเทศทราบดีอยู่แล้ว ว่ามีหรือไม่มีเขาพูดได้แค่นี้
อืมนะครับ
ไม่ได้กล่าวหานะคะแต่ว่า
เนี่ยคืออันนี้คือคือผมก็ไม่รู้นะคือคือเขาไปไงก็ต้อง
คุณหนุ่มเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ไปกองไหนเลยมันมาที่กอง
อืม
ผมแล้วผมเป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยมีคนเดินมาหรือหรือใครก็มาติดต่อผมหรือให้แบรนด์เนมอะไรผมเลยที่บอก
เข้าใจผมเชื่อว่าท่านทำมาหลายคดีแล้ว
ครับ
แต่มันก็มีคนอื่นเยอะแยะมากมาย
คนอื่นคนอื่นก็ไม่ได้เคยมีการสั่งผม ข้อเท็จจริง
เข้าใจครับ
ครับ
ท่านจะเข้าใจผมผิดนะ
อุ้ย
ไม่ไม่
เออ
ครบแล้วสิบนาทีแล้ว
ไม่เป็นไรคุณหนุ่ม
เดี๋ยวท่านท่านจะมาเข้าใจผมผิด
สำหรับคลิปนี้ ก็จบไปนะคะ
อ่า
บ๊ายบาย
มันมีเป็นประเด็นอะไรแบบนี้ก็เลยต้อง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 
อืม
ถามเพื่อให้สิ้น